สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปลี่ยนหลอดไฟหรี่หน้ารถนะคะ เพื่อความประหยัดนะคะ ซื้อหลอดไฟมาเปลี่ยนเองค่ะ สองดวงไม่ถึงร้อยนะคะ หกสิบเก้า บาท ซื้อมาจากในแอป อ่า เอฟ แอล นะคะ เป็นหลอดไฟแบบเสียบนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเปิดกระโปรงรถก่อนนะคะ ก็ลองสังเกตดูนะคะ เพราะว่าตำแหน่งไฟแต่ละจุดก็จะอยู่จุดที่แตกต่างกัน แล้วก็จะมองจากด้านนอกเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็จะไปมองด้านในกระโปรงรถอีกทีนะคะ คลำดูก่อนนะคะ ว่าจุดตำแหน่งว่าใช่ไหม วิธีหมุนก็จะหมุนเหมือนเราเปิดฝาขวดนะคะ จะเสียงดังแก๊ก เวลาคลาย คลายล็อกออกมา เหมือนเราเปิดฝาขวดค่ะ จะเป็นหลอดไฟแบบเสียบนะคะ เราก็จะดึงหลอดไฟที่เสียแล้วออกก่อนนะคะ แล้วจะเอาตัวใหม่เข้าไปแทน ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าสายไฟตรงนี้มันจะสั้นค่ะ เราต้องล้วงลงไป อันนี้เอา เอาอันเก่าออกก่อนนะคะ ตัวหลอดเป็นแก้วแล้วก็ตรงก้นเขาจะเป็นแบนๆสำหรับเสียบเข้าไป มันจะมีล็อกเสียบเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่กลับคืนเข้าไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเขี้ยวหรือว่าอะไรนะคะ ภาษาช่าง ใส่ถ้าถูกตรงล็อกเราก็หมุนนะคะ หมุนเหมือนเราปิดฝาขวดนะคะ ตัวนี้จะมองยากนิดนึง ไม่มีคนถ่ายให้นะคะ ถ้าหมุน หมุนได้ก็คือว่ามันลงล็อกค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ลงล็อกเราจะหมุนไม่ได้นะคะ สังเกตนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลองสังเกตไฟจะไปเปิดไฟนะคะ ติดแล้วค่ะ เห็นไหม ง่ายนิดเดียวค่ะ งานแบบนี้ผู้หญิงก็ทำได้นะคะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะใส่ใจหรือว่าจะทำได้ไหมค่ะ มันไม่ได้ลงแรงอะไรนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ บางอย่างถ้าเราพอทำได้ก็ประหยัดเงินในกระเป๋าเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ